สวัสด
สวัสดี
ครั
ค่ะ
บ เจอเราอีกแล้ววันนี้พบกับรายการ
แม่สอน
ลูกทำ
โอเค
วันนี้แม่เจอกับหนูอีกแล้ว
ใช่
วันนี้แม่จะมาสอนอะไรหนู
วันนี้แม่จะมาผัดหมี่โบราณใส่กะทิด้วย
ผัดหมี่ ผัดหมี่โบราณ
ใช่ สูตรแม่จะมีใส่หลายอย่าง
อ่า
มีใส่กะทิถ้ามีกุ้งแห้งก็ใส่ได้นะแต่เราไม่ได้ใส่เดี๋ยวแม่จะบอกใช่
อ่า อ่า โอเคสูตรแม่เริ่มต้นที่มีอะไรบ้างอ่ะ
ก่อนต้องมีหมี่
มี
มีหมี่นะลูกเนี่ย
เท่าไหร่กิโล
มี1 กิโล
อ๋อมี1โล
หมี่ขาวๆเลยถ้าเกิดมันไม่ขาวไม่ต้องกลัว
โอเค โอเค
ไปหาสีสันใส่มาเป็นสีขาว
อ่า อันนี้แม่แช่น้ำไปแล้ว
ใช่แช่แล้ว
ต้องแช่น้ำด้วย
แช่น้ำประมาณ20 นาทีก็ได้ลูก
แช่ให้หมี่มันนิ่มเหรอแม่
ใช่ให้หมี่นิ่มแล้วเราจะไปลวก
อ๋อโอเค
นี่ถั่วงอกถั่วงอกนี่แม่บอกเลยบางคนเขาไม่กิน
ส่วน อ่า
ก็ไม่ต้องใส่
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้โอเค
ใช่ อยู่ที่คนชอบ
แต่ว่าหนูชอบหนูใส่
ใช่แล้วจะมีเครื่องปรุง
อะไรอีก
วัตถุดิบก็คือมีน้ำตาลปี๊บ
ใช้น้ำตาลปี๊บ
ครึ่งโล
น้ำตาลทรายได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
น้ำตาลทรายมันไม่อร่อยอ่ะ
มันไม่อร่อย
มันจะเป็นหวานแหลมแต่น้ำตาลปี๊บมันหวานกลมกล่อม
ผมสังเกตมาหลายคลิปแล้วตั้งแต่หนูมาทำกับแม่ส่วนใหญ่แม่ใช้น้ำตาลปี๊บหมดเลยทุกคน
ใช่ ใช่มันจะกลมกล่อม
น้ำตาลปี๊บตลอด
น้ำตาลทรายนี่มันจะหวานแหลมเลย
อ๋อโอ
แล้วก็มีมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ใช่แล้วก็มีไข่
มีไข่
มีหอม ซอยใช่หอมแดงนะลูกซอยแล้วก็มีกระเทียมซอย
หอมซอย หอมแดงโอเค กระเทียมมีหอม
หอมหั่น
ต้นหอม
ใช่ต้นหอม
ต้นหอมซอย
ใช่
โอเค
แล้วแต่หั่นยาวหั่นเล็กตามใจชอบ
แล้วแต่คุณชอบ
ใช่
หั่นแบบไหนก็ได้
ใช่
โอเค
แล้วก็มีเต้าหู้
เต้าหู้
นี่เต้าหู้เหลือง
เต้าหู้เหลืองนะครับ
ใช่แล้วก็มีหมูสามชั้น
มีหมูสามชั้น
แล้วก็มีซอสแดง
เฮ้ยซอสแดงเหรอแม่
ใช่ ต้องใส่คือไม่ต้องใส่สี
ซอสแดงเย็นตาโฟเนี่ยเหรอแม่
ใส่ซอสแดงใช่ซอสแดงอันนี้ผัดข้าวได้
อ๋อ ผัดข้าวได้ด้วย
ใช่
อุ้ย
แล้วก็มีกะทิ
กะทิ
ใช่ แล้วก็มีเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
ใช่ สูตรแม่มีเท่านี้
โอเค
เนี่ย
อุปกรณ์ครบแล้ว
ครบ
ต่อไป
เอาเขียงมา
เริ่มแรกทำไงก่อน
เริ่มแรกต้องหั่นเต้าหู้
หั่นเต้าหู้
กับหมูก่อน
โอเค
ใช่
เคียงพร้อม
เขียงพร้อมใจพร้อม
เรา
เราพร้อม
<laughs> เราไม่พร้อม
เราพร้อมไหม
พร้อมแม่
พร้อม
หั่นเต้าหู้
ใช่หั่นเต้าหู้
หั่นยังไงแม่
อ้าวเดี๋ยวแม่จะหั่นให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง
โอ้ย
นี่เต้าหู้นี่
ดีจังเลยอ่ะ ยังไง
หั่นแบบนี้ลูกเนี่ย
ป้าบ
นี่ นี่
ป้าบเอานิ้วไว้ไหม
นิ้วไม่ต้องเอาไว้ลูกหั่นแม่มรวมไปเลย
โอ้
นี่
หั่นรวมเลยเหรอ
ใช่ นี่
เราต้องตบตูด
ตบตูดนิดๆเนี่ย
ตบตูดอีกแล้ว
นี่ เดี๋ยวเราจะไปทอด
ต้องทอดด้วยเหรอแม่
ใช่ ทอดนะอย่าทอดให้แข็ง
อุ้ยเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่นี่
อุ้ยแม่หั่นเก่งอ่ะ
นี่
อันนี้พ่อสอนแม่มาอีกทีป่ะ
ใคร
หั่นอ่ะ
พ่อมึงไม่สอนหรอก
พ่อไม่สอนแม่สอนพ่อไหม
สอน
สอนช่วงไหน
สอนช่วงเวลากูจะทำ
อ๋อ ทำกับข้าวแหละ
ใช่
ช่วงทำกับข้าวแหละ
ใช่อ้าวเอ็ม
อ่ะ
ทำ
หนูลองเลย
ใช่ เอาแล้วก็หั่นหมู
แม่ใส่หมดนี่เลยเหรอเต้าหู้อ่ะ
ไม่ต้องหมดก็ได้ลูกใส่ครึ่งเดียวก็พอแต่ให้ดูเป็นตัวอย่าง
อะไร อ๋อโอเค
แล้วก็หั่นหมู
หั่นหมู
ใช่
หมูอันนี้ต้องล้างไหมแม่ซื้อมา
ล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ล้างมาเรียบร้อยแล้วแม่
ใช่ นี่วิธี
วิธีการล้างหมูแม่ทำไง
แม่ล้างด้วยเกลือ
ล้างด้วยเกลืออีกแล้วนะฮะ
ใช่ นี่
หั่นอย่างนี้
นี่อย่างนี้นะลูก
อ่ะ
แล้วก็นี่ผ่าอย่างนี้อีกที่หนึ่ง
ผ่าครึ่งอีก
ใช่เพราะมันชิ้นใหญ่
เอ้า อุ้ยมีดคมมากเลยแม่
นี่แล้วก็หั่นมานี่
เรื่องหั่นนี่ขอให้บอก
นี่ลูกชิ้นประมาณนี้พอ
โอ้ย
เอ็มหั่นแบบนี้ลูกอ่ะ
จะหมดชิ้นอยู่แล้ว
หั่นเลยมึงอ่ะ <laughs> หั่นให้เขาดู หมูหั่นเสร็จแล้ว
โอเคแม่ผมเก็บ
ก็เอาไปเก็บแล้วก็เอากระทะมาลูกตั้งน้ำลวกหมี่ก่อน
เคียงแป๊บนึง ใส่น้ำเยอะไหม
หมดเลยใช่
หมดนี้เลยนะ
ลวกหมี่
ต้องให้น้ำเดือดป่ะแม่
น้ำเดือดลูก
น้ำเริ่มเดือดแล้วแม่
น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะลวกหมี่
เราจะลวกหมี่เหรอ
ใช่ลวกไม่ต้องนานพอกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วเอาลง
อ๋อสุดเราทำกินเอ่งเราไม่ได้ทำขาย
ใช ใช่ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่เร็วใส่เร็ว นานไหมเนี่ยแม่
กลับไปกลับมาก่อน
โอเค
ปิดแก๊สเลยแค่แป๊บเดียวนะลูกกลับไปกลับมา
แค่นี้ได้แล้วเหรอแม่
ใช่เสร็จแล้ว
ไม่ถึงนาทีเลยนะ
ใช่นี่
นี่เทแล้ว
ให้แห้ง
กรองน้ำออก
กรองน้ำทิ้ง
อันนี้ใช้ได้ยัง
อันนี้ปล่อยให้แห้งลูก
อ๋อปล่อยหมี่ให้แห้ง
ต้องปล่อยหมี่ให้แห้งนะลูกผึ่งลมก็ได้
เราใส่กระทะไว้ได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องเอากระทะมาทอด
อ๋อ โอเค ตอนนี้ทำให้มันแห้งเหรอแม่
ใช่ให้มันเย็นลูก
ให้มันแห้งก่อนโอเค
ทอดเต้าหู้ อ้าวใส่เลย เทไปเลย ไม่ต้องให้เวียนหัวมันให้ฟุกอ่ะ
ทอดเต้าหู้นี่ทอดนานไหม
ไม่นานทอดเต้าหู้ย้ายแข็งนะลูก
อ๋ออย่าให้แข็งด้วยโอ้โห
เอาพอประมาณใช่
เฮ้ยมันอาจจะดูฟังเป็นเมนูง่ายๆนะทุกคนแต่ว่าพวกวิธีทำวิธีอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันดูยากเหมือนกันนะ
ก็อย่างมึงไม่เคยทำมึงก็พูดยาก
นั่นน่ะสิ
แต่ทุกคนลองไปทำดูลูก
อย่างหมี่นี่ก็ให้ลวกแป๊บเดียวเต้าหู้ทอดก็อยากให้แข็ง
ใช่ นี่ เอาครึ่งเดียวนะเอ็มใช่เอาก้อนเดียวประมาณนั้น
เอาครึ่งเดียวเหรอแม่ นี่เหรอ
ใส่ไป
พอไหมแม่
อีกนิดนึง
อีกไหม พอป่ะ
อ้าวพอ
ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้เต้าหู้2ก้อนนะใส่ประมาณนี้
ใช่ลูก
นี่พอแล้วเหรอ
อย่าคนใช่
อ๋ออยากคนแช่ไว้อย่างนี้
แช่ไว้ก่อนลูก
แช่ไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องตักเอามาผึ่งไว้ก่อน
อ่ะ
ตอนนี้เราจะมาผัดน้ำ
หุย ทำไมเต้าหู้ต้องทอดด้วยแม่เราต้มได้ไหม
ไม่ได้ถ้าไม่ทอดมันจะเละ
อ๋อมันจะเละเหรอ
ใช่
ต้มก็เละเหรอ
ไม่ได้ต้มไม่ได้มันต้องรอให้มันหมักตัวเฉยๆคือหมายถึงว่าให้รู้สึกว่าไม่เละ
ให้มันเซ็ตตัวให้มันเป็นชิ้น
ใช่เป็นชิ้น
สูตรแม่นี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน
ใช่
ใครอยากได้ใครอยากเอาไปทำเป็นอาชีพใครอยากเอาไปขายนี่เอาไปใช้ได้เลยนะเอาไปใช้ได้เลย
ใช่ ก็ลองดูลูกใช่เอาไปส่วนผสมเอา
อันนี้คือเป็น guideline แต่ถ้าใครอยากได้แบบปรับเป็นสูตรตัวเองก็ลองไปทำดู
ใช่ทำดูลูกอันนี้แม่ทำกินครอบครัว
ลองดู ใช่กิน
คน คนค่อยๆคน
โอเคครับ
เอาทางนี้ลงเนี่ยแบบนี้นี่แม่จะบอกเนี่ย
ยังไง ค่อยๆแซะ
แซะ น้ำมันนี่เราไม่ทิ้งนะลูก
แซะ
เนี่ย แค่นี้พอ
พอแล้วเหรอแม่
ยังแต่ว่าแซะแค่นั้นพอก่อน
อ๋อยัง เอาพอแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับอีกเอาช้อนตัก
ตักเลยนะ
ใส่นี่เลยลูก
ร้อนๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่
หนูฝากหน่อย
โอเค
เกะกะเหลือเกิน
นั่นแหละ
โอ้ แม่มันเด้งเหมือนกันนะเนี่ย
เด้งดึงไหม
เด้งดึง
แล้วก็เอาหอมกับกระเทียมลงเลยทีเดียว
เอาลงเลยนะแม่
ใช่
เอาลงเยอะไหมแม่
หมดเลยสองอย่าง
หมดนี้เลยนะ
ใช่แหละเอาลงหมด ผัดจนหอม
ผัดจนหอมเลย
ใช่ นั่นแหละ
บึมบึมบึม อุ้ยหอมอ่ะ
ผัดไปเรื่อยๆใช่มันจะเหลือง
เรื่อยๆเลยนะแม่ ผัดเรื่อยๆให้มันเหลือง
ใช่อ้าว
ทุกคนอันนี้คือใช้ได้แล้วนะฮะ
เอาน้ำมะขามเปียกใส่ไปครึ่งก่อน
อันนี้ใช้ได้แล้วใส่ครึ่งนึงเลยนะเผื่อ FC เขาไปทำ
ใส่ไปเลย 5 ทัพพีใช่
5 ทัพพีประมาณนี้
ใช่5 ทัพพีเนี่ย
แม่ตวงมาแล้ว
แม่ตวงมาแล้ว น้ำตาลครึ่งกิโล
น้ำตาลครึ่งโลใส่หมดนี่เลยเหรอแม่
ใส่ไป ใส่เลยครึ่งโล
อันนี้ครึ่งโลนะฮะ
ระวังกระเด็นโดนตัวเอง เจ้า
เต้าเจี้ยว1 ทัพพีแม่ใส่แม่
อันนี้สูตรโบราณบอกของแม่นะลูกแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่ใส่แต่แม่บอกเลยแม่ใส่
อันนี้สูตรแม่นะทุกคนบางคนไม่ใส่บางคนก็ใส่
ใช่ ไม่บางคนเขาก็ไม่ใส่แต่แม่ใส่
แต่สูตรแม่ใส่เต้าเจี้ยวนะฮะ 1ทัพพี
ใช่ใส่เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว1ทัพพี
ใช่คนไปเลยลูก
ใส่ไปเลยครึ่งขวดใส่เลยนะแม่
ใช่ใส่เลย เอาพอ
ครึ่งขวด
ใช่ลูก
แล้วก็คน
เคี่ยวไปเลย
อ๋อเคี่ยวไปในนี้เลย
เออสี
ใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะนะทุกคน
ใช่ แม่หนักคือทุกอย่างเพราะว่า
แม่ไม่ใส่น้ำปลานะฮะกับข้าวแม่
มันจะรสชาติแน่นพอ
พอไหมแม่
พอ
เกลือ1ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย
ใช่แน่น
กับข้าวแม่ส่วนใหญ่ใส่เกลือนะ
ใช่ อ้าวเดี๋ยวแม่จะช่วย
เขี่ยเลยแม่
เออ
หมูประมาณ2ขีดใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ลูก
หมู2ขีด
เอาแต่คนชอบแล้วแต่
ถ้าเกิดใครอยากได้หมูเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้
ใช่
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่า
ตอนนี้แม่ใส่แค่2ขีดแล้วก็
เคี่ยวไปเรื่อยๆสามทัพพีเต็มเต็ม
เคี่ยวเรื่อยๆให้ใส่อันนี้ 3ทัพพี
เต็มเต็ม
เต็มๆด้วย
ใช่ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวนะลูก
แบบนี้แม่พอไหม
พอ อ่ะ
1
เออ เออ
2
อืม พอ
3
อืม
โอเค แล้วก็วนไปเลยฮะ
มึงวนอย่างนั้นเหรอกูว่าไม่ใช่เคี่ยวแบบนั้นแล้วล่ะ
วน แล้วมันยังไงแม่
แล้วมึงก็เพลิน
<laughs> วนไปเลยครับผม
เออ
ว่าก็วนไปเลยฮะ นี่ทำไปเพลินไปนะ
อืม
ได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะ
ใช่
สักพักคว่ำเอา
ความไม่ต้องแดก
กินสิแม่
เออ
นี่รอให้หมูสุกก่อนหรือว่าเฮ้ยสีเริ่มเปลี่ยน
เดี๋ยวน้ำเหนียว เราต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะลูกจนกว่าน้ำมันเหนียว
อ๋อ
น้ำเหนียวเราต้องยกขึ้นมาเหนียวเหนียวขึ้นรู้สึกว่า
รู้
มันเหนียวแล้วอ่ะ
สึกว่ามันเหนียวแล้วใช่ไหมแม่
เออ หยุดเลยแล้วถึงจะมาเอาหมี่ใส่
อ๋อโอเค
อืม
ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหนียว
เรื่อยๆใช่ลูก
โอเคฮะ
เคี่ยวไปเรื่อย
เคี่ยวไปฮะ2 วันก็ยังไม่เสร็จนะ
ๆอืม
เคี่ยวไป
อีกนาน นี่ใส่ไปเลยลูก
เอาเต้าหู้ใส่เลยนะ
ใช่
ใส่หมดเลยนะแม่
ใส่หมดเลย
อันนี้เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะที่เราทอดไว้นะ
ใช่
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยลูก
แล้วก็คน
คน เอายกที่เหนียวยัง เออ
ได้ยังแม่
ได้ได้
ได้ยัง
ได้แล้วก็ปิดแก๊สเลยลูก
ได้อันนี้เอาเลยไหมแม่
ใส่เลย
ใส่หมดเลยนะ
ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
บึ้ม
เออแล้วก็คลุกค่อยๆคลุกนะลูกสองอันคลุก
เรียบร้อยฮะ
เข้าไปเข้ามาย้ายนั่นเละคลุกไปคลุกมาลูก อย่าอย่างนั้นแม่จะสอนให้
ยังไง
นี่คนอย่างนี้อย่างเดียว
อ๋อต้องคนอย่างนี้นะ
นี่ ห้ามไปคนกลางใช่
อย่าไปยัดเหมือนเมื่อกี้นะฮะ
ไม่ได้ลูก
หนูชอบยัดอะแม่
มึงอะมึงถนัดไงเอ็มติดแก๊สอ่อนๆ
คนอย่างนี้เหรอแม่ ติดแก๊สอ่อน
ใช่เพราะมันเข้ากันแล้วติดแก๊สอ่อนๆ ตอกไข่สองลูก
ไปแล้ว
แล้วแต่คนชอบ
โอเค
แล้วก็ตีเลยลูก
แม่เปลือก
เปลือกไม่เป็นไรเอาออก
อันนี้เราตีไข่เพื่ออะไรเนี่ย
ตีไข่โรยหน้า
โรยหน้าเหรอ่
ใช
โอ้ยมีโปะหน้าด้วยเหรอ
ใช่เลยน้ำมันใส่แค่กระทะร้อน
แค่นี้เหรอ
นี่ แล้วก็ แม่ดูตัวอย่างแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมา
นี่แม่ชอบกลิ้งไหมโอเค
นี่ ใช่โรยริม
โรยริม
ริมเดี๋ยวมันลงกลางเอง นั่นแหละ
ไม่
พอ
ไป
พอ
ไม่ไป
เดี๋ยวมันจะได้เป็นชิ้น
อ๋อต้องเอียงกระทะด้วย
ใช่
มาหนูแซะให้
ค่อย
แซะยังไง
แซะเอาลงข้างล่าง
นี่ไหม
ค่อย
ค่อยๆหนูไม่ชอบหนูชอบแรงๆยังไงอ่ะ
ๆไม่ใช่ นี่มันต้องอย่างนี้
ยังไงแม่อ่ะ
แซะแบบนี้แม่จะให้ดูตัวอย่าง นี่
เฮ้ย
แล้วก็กลับ
แม่
นี่
จริงเหรอแม่มันทำอย่างนี้จริงเหรอ
ใช่
ไข่คั่วไหมเนี่ย
มันจะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเดี๋ยวมาหั่น
ยำริมนะแม่
ริมไม่รอบ นั่นแหละแล้วก็กิ้งเก่งนี่หว่า สุดยอดสุดยอด
แล้วก็กิ้งเงี้ยเหรอ
ใช่
แป๊บนึงหนูใส่จานก่อน เรียบร้อยนะฮะทุกคน นี่เสร็จแล้วครับทุกคน
เสร็จแล้วเลยทุกคนพร้อมกินได้เลย
เมนูอะไรแม่
เมนูผัดหมี่โบราณ ของครัวบ้านแม่
ผัดหมี่
ใช่ป่าวะ
ผัดหมี่โบราณสูตรครัวบ้านแม่ครับทุกคนเรียบร้อย
แม่สอน
ลูกทำ
โอเคต่อไปจะเป็นใครมาทำให้ติดตามชม
ฝากอะไรแม่ฝากอะไร
ฝาก
กดอะไร
กดแชร์กด subscribe
กดอะไรอีก
ไม่รู้กดอะไรไว้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
ใช่
แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่า
ใช่ลูก
ต่อเมนูต่อไปอยากให้เราทำอะไร
ทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาทำ
ใช่
สำหรับ EP นี้เราขอ
ขอ
ไปกินก่อน
ไปกินก่อนลูก
ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโชคดี
มาเลยกินเลยอะไรเงี้ย
อร่อยไหมเอ็ม